สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ขอเสนอผลงานประดิษฐ์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมปี 2558 มีดหั่นเครือกล้วย
นายณัฐคุณทิพยเนตรครับ
นายพันพงษ์ เห็นกัดครับ
นี่เรา นำเสนอมีดหั่นเครือกล้วยอะครับ คือมีดหั่นเครือกล้วยเราทำขึ้นมาเพื่อพัฒนาจากมีดของเดิมครับที่ปกติเราใช้กับของเดิมที่ชาวบ้านเขาทั่วไปของคนทั่วไปเขาใช้แบบนี้กันหมดครับ โดยการมีดธรรมดาที่ชาวบ้านเขาทั่วไปนะครับเขาจะการตัดต้องตัดออกจากก้าน เพื่อให้มันออกเป็นแต่ละหวีแต่ละหวีคือแต่ละหวีครับมันจะมีก้านแล้วทำให้ยางเยอะ อันตรายของมีดมันมีสูงนะครับ คือเราใช้มีดไปอาจจะโดนหวีข้างล่างลูกข้างล่างทำให้เครือเสียลูกเสีย อันตรายของมีคมถึงกับขั้นบาดมืออะไรเราได้
ครับเนี่ยครับมีดนี่ก็คือมีดแบบชาวบ้านที่ใช้ทั่วไปหรือว่าทั่วโลกใช้กันนะครับ
ครับ หลักการทำงานในการใช้นะครับ คือเรา
คีบไปครับ
อ้ากระบอกเนี่ยครับ
จากนั้นก็
แล้วการจับ
ออกแรงบิด
ครับออกแรงบิดจากข้อมือของเราครับ
ข้อมือ
ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ
แค่นี้ครับ
หวีก็จะออกมาในรูปทรงแบบนี้ครับยางก็จะน้อย รูปทรงจะออกมาเหมือนกันหมดทุกรูปครับ ทำให้ลูกเครือมันก็จะสุกไวอย่างเงี้ยลูกก็จะสุกไวอย่างเงี้ยครับยางก็จะไม่มีครับ ออกแรงง่ายครับในการบิดข้อมือปกติ คือชิ้นนี้ที่เราทำขึ้นมาครับเราเคยไปลองใช้กับพวกเกษตรกรของจริงมาแล้วครับ คือ ประสิทธิภาพก็คือใช้ได้ประหยัดเวลาความเร็วดีกว่าครับดีกว่าใช้ของปกติครับเพราะปกติส่วนมากใช้ก็ประมาณหวีนึงก็ประมาณ 2-3 นาทีครับเครือนึงครับแต่ของเราใช้คุยกันประมาณสัก10 วิ25 วิอะไรเงี้ยครับในการเร็วหวีก็จะมาออกมาในแบบรูปแบบเดียวกันหมดครับ คือรูปทรงที่เราทำมามันก็จะเป็นหาแบบวัสดุที่หาได้ง่ายทางท้องตลาดทั่วไปอย่างเงี้ยครับเช่นครีมสแตนเลสมีดเคียวเงี้ยครับ เพราะมีดเคียวของเราก็หาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้วครับการคมของเคียว ก็ใช้งานได้ง่ายปกติครับคือ องศามันก็ใช้ในการตัดเฉือนปกติครับคือความคมของมันยิ่งใช้ไปมันก็ยิ่งคมถ้าเราใช้ไปไม่คมเราก็สามารถใช้กระดาษทรายขัดเพื่อให้มันคมเหมือนเดิมได้ครับ คือต่อไปเราจะพัฒนาแบบ รูปทรงความปลอดภัยครับ โดยการเราแบบจะเก็บใบมีดให้มันอยู่ในรูปแบบที่ไม่อันตราย ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ ถ้าเรามีความคิด ที่จะคิดประดิษฐ์อะไรก็สามารถคิดง่าย ๆ ครับ เอาจากความปัญหาในท้องถิ่นเราก็ได้ครับภูมิปัญญาที่เราต้องใช้แก้ปัญหาโดยไม่ต้องไปมองถึงไกลอะไรมากครับ โดยแถวบ้านเราก็มีปัญหาที่เราต้องทำสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาให้ใช้ได้ต่อไปครับ
มีดหั่นเครือกล้วยเหมาะสำหรับการใช้งานในครัวเรือนและอุตสาหกรรมขนาดเล็ก สามารถส่งเสริมให้ผลิตในอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดกลางได้ หากมีการพัฒนาระบบการทำงานให้รวดเร็วได้มากขึ้น